ก็สวัสดีนะครับมิตรรักทุกท่านนะครับพบกันอีกแล้วนะครับในช่องวิศวกรบ้านนอกของเรานะครับวันนี้พามาดูของแพงพี่น้อง รถตัดอ้อยนะครับเคส 4,000 ตัวนี้เป็นตัวใหม่กิ๊กเลยนะครับพี่น้องเป็นของโรงงานน้ำตาลนะครับมาตัดโชว์ เราก็บังเอิญมาเจอในช่วงที่เขาทำงานอยู่พอดีก็เลยต้องเก็บภาพการทำงานของเขาก่อนนะครับ ส่วนรายละเอียด ของตัวรถไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ไซส์ แล้วก็ความสามารถในการตัดนะครับข้อมูลพวกนี้เดี๋ยวผมจะไปขอดูโบชัวจากพี่ๆเขานะครับ ตอนนี้มาถึงก็ ต้องมาดมกลิ่นอ้อยก่อนนะครับมาดูรถก่อน นะครับอีกพักหนึ่งนะครับรอให้รถวนกลับมาเราก็จะถ่ายด้านหน้าของตัวรถนะครับ โอ้อ้อยแปลงนี้ยาวนะพี่น้อง ยาวนะครับมันก็เหมาะสมในการที่ต้องใช้เครื่องจักรนะครับเพราะว่าแปลงยาว สามารถที่จะถอยรถได้ง่ายนะครับ โอ้ แต่ลองดูครับพี่น้องวันนี้มีเวลาว่าง เดี๋ยวมาทำคลิปให้พี่น้องดูหน่อย นะครับผม มาเที่ยงพอดีครับ <laughs> เขากำลังกินข้าวกันอยู่ เอาแล้วครับจะกลับรถแล้วครับกลับลำแล้วครับตอนนี้ ของแพงนะครับพี่น้อง เฉพาะรถตัดอ้อยคันเนี่ยนะครับรถใหม่ป้ายแดงเนี่ยราคาค่าตัวอยู่ที่ 7,500,000 บาทนะครับพี่น้อง โอ้โห นี่เขาจะโยกนะครับดูเทคนิคการตัดอ้อยนะครับการใช้รถตัดอ้อยนะครับ เทคนิคในการ โยกรถในการเข้ามุมนะครับเพื่อความรวดเร็ว แล้วก็ความคล่องตัวนะครับผม ก็ถือว่าไวนะพี่น้องตั้งแต่ที่ผมเริ่มถ่ายคลิปมาเนี่ยก็ น่าจะประมาณสัก80 เมตรได้นะครับใช้เวลานาทีเศษๆ เองนะครับ ทีนี้พี่น้องคอยดูในคลิปนะครับว่าในการตัดอ้อยหนึ่งแถวเนี่ย ของอ้อยแปลงเนี่ยนะครับแล้วผมจะถ่ายให้ดูว่ามันยาวแค่ไหนเนี่ยจะใช้เวลากี่นาทีนะครับพี่น้อง ตอนนี้ เริ่มสตาร์ทนะครับ โอเคครับเริ่มสตาร์ทที่3 นาที ของวิดีโอนี้นะครับดูนะครับพี่น้องว่า ความเร็วในการทำงานของมันจะ คุ้มค่าไหมนะครับกับค่าตัว 7.5 ล้านบาทนะครับ <laughs> ยังไม่รวม เงินเดือนคนขับนะครับพี่น้อง <laughs> ไอ้ 7.5 ล้านบาทนี่เฉพาะค่าตัวล้วนๆ <laughs> ยังไม่รวมน้ำมันกับไอ้ ดีเซลกับน้ำมันไฮดรอลิกอะ <laughs> เอาละครับตัดแล้วครับทีนี้ก็เริ่มเปิดสายพานลำเลียงครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูรายละเอียดของตัวรถนะครับว่าใช้เครื่องยี่ห้ออะไร กี่แรงม้า และทีนี้ก็จะเปรียบเทียบกับตัว 8,000 นะครับในคลิปก่อนๆที่เราถ่ายมานะ ว่าระบบการทำงานเหมือนกันไหม ใช้ปั๊มกี่ตัวใช้มอเตอร์กี่ชุดนะครับ ก็สวยนะพี่น้องสวยรถใหม่สีนี้เป็นสีของเขาครับ มันเป็นเอกลักษณ์ของใครของมันนะครับพี่น้อง ก็เร็วครับเร็วเร็วเร็วถือว่าไวมากนะครับเนี่ย โอ้โห นี่คือตัวเคส 4,000 นะครับไอคลิปก่อนๆที่เราถ่ายไปคือเคส 8,000 นะครับ เนี่ยรถใหม่กิ๊กเลยพี่น้อง รถตัดนะครับแต่10 ล้อนี่ก็เนาะ พี่น้องคอยดูนะว่า จบแถวของอ้อยแถวเนี้ย แต่จะใช้เวลากี่นาทีนะครับเราเริ่มสตาร์ทที่3 นาทีของวิดีโอของคลิปนะครับ ก็เร็วนะครับผมว่าเร็วนะ ผมว่าเร็วตัดออกมาเป็นท่อน ประมาณในสายตาผมว่าไม่ถึง20 เซนไม่เกิน20 เซนประมาณ15 เซนด้วยซ้ำ นะครับ น่าจะประมาณสัก200 เมตรนะครับ ช่องเนี่ยใช้เวลาเดินรถ3 นาทีครับ ดูจากเวลาที่เราจับไว้นะครับเนี่ยน่าจะประมาณ200 เมตรนะครับ ใช้เวลา3 นาที ก็ถือว่าเร็วนะครับพี่น้องเร็ว โดยใช้บุคลากร2 คนก็คือ คนขับรถตัดอ้อย1 คน แล้วก็คนขับรถ10 ล้ออีก1 คนนะครับ ก็โอเคครับนี่คันใหม่เนาะคล่องครับทีนี้เราไปดูคันเก่านะครับผม